ความร่วมมือกับ aespa และการเปลี่ยนแปลงของตะข่ายพรางพาหนะ ทั้งหมดนี้และอีกมากมาย โดดร่มตามมาดูในอัปเดต สามสิบหกจุดสอง อย่างแรก Miramar กำลังเตรียมต้อนรับการมาของวงเคป๊อปสุด cute aespa ทั่วดินแดนรกร้างนี้เพื่อนๆจะพบกับเวทีคอนเสิร์ต ของตกแต่งและสัญลักษณ์ต่างๆของ aespa แผนที่อื่นๆ ก็จะมีส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับ aespa ด้วย เช่นลวดลายบนกล่อง airdrop ลวดลายบนเครื่องบิน นอกจากนี้ยังมีเวทีที่เกาะเริ่มต้นในทุกแผนที่ที่มีขนาด แปดคูณแปด ให้ทุกคนได้แสดงท่าเต้นจากเพลงที่โดดเด่น รวมถึงเพลงยอดฮิตเพลงล่าสุดของพวกเธอด้วย เรื่องถัดมาตะข่ายพรางพาหนะได้รับการปรับปรุงความทนทาน พร้อมกับเพิ่มเข้ามาในแผนที่รอนโดและเตโก้ในอัปเดตนี้ด้วย โดยความทนทานที่ได้รับการเพิ่มขึ้นมาจะมีผลกับความเสียหายจากกระสุนเท่านั้น และยังมีวิธีที่สามารถทำให้ตะข่ายถูกทำลายได้ทันทีอยู่ ดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ Patch Note ของเรา ระบบ Clan ก็ได้รับการปรับปรุงด้วยเช่นกัน มีวิธีใหม่ๆในการอวดความสำเร็จของเพื่อนๆ ที่รวมถึงการจัดอันดับผู้นำรายสัปดาห์ พร้อมกับป้าย Clan Tag แบบใหม่ ดูรายละเอียดทั้งหมดได้ใน Patch Note ของเราเช่นเคย แถมยังมี Survivor Pass ใหม่ ภูมิภาคที่เปิดให้เล่นโหมดดูโอจะสามารถเลือกเล่นเป็นทีมดูโอแบบหนึ่งคนได้แล้วทั้งในโหมดปกติและโหมดจัดอันดับ เรายังได้ทำการแก้ไขบั๊กบางส่วนด้วย อย่าลืมตรวจสอบ Patch Notes สำหรับรายละเอียดทั้งหมด อัปเดต สามสิบหกจุดสอง มาแล้ว จอดรถให้ดีในที่ปลอดภัย แล้วเตรียมตัวสนุกไปกับ aespa แล้วเจอกันในสนามรบ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง พี ซี และคอนโซล สวัสดี คราฟตัน ติดตามข่าวสารที่ คราฟตัน ไทยแลนด์